นัดตามเขาได้บอกว่าเซิร์ฟเวอร์สิบอยู่อยู่อันดับแรกโหดใช่เขาสองอ่ะจะตีอันดับแรกแล้ว
โอ้เขาเคยอยู่วะ
ไก่
คลิปนี้เจ้าของคลิปกำลังโชว์กากครับ
ใหญ่กูขำ
กำลังวิ่งออกไปแล้วครับกำลังหัวจะแตกแล้ว
ต้องตัวแดง
โอ้ยิงโปรด้วย ตายครับตายตาย เก่งจริงๆอ๋อไปดูบันได โอ้ยซิกแซกมาแล้วมีดมาแล้วมีดวิ่งมาแล้วตายโดนโดน โดน โดน โดนสับหัวแน่คราวนี้ อืมกลับยื้อได้ครับ โหดจริงๆแม่งเอ้ย
โหโหดมากเลยครับผม นี่คือซุนวูเบนนะครับ
ครับตายนะตายตาย เขาไม่ใจคอครับเขาอ้อมหลังดีกว่า เจอโปรอีกแล้วโปรหัวแตกครับยังโหดอ่ะ
โอ้ย ชีน
โอ้โหแม่งโหดว่ะ แม่งสิบหนึ่งแล้วว่ะ
อยากให้ขำ
โอ้ย ตีดเลยอ่ะอย่างเงี้ย
มันสองเองโอ้โห
แม่งโหดเกิน ตอนนี้มันโหดอย่างเลยวะ ดูแถบดิ
มันต้องมีคลิปมาอัดถึงจะโหดกว่า
โอ้โห ไม่เห็นเป้าเลยครับ เอาละเอาละ
กดแท็บไปใกล้ครับฝั่งนี้
รอดครับ หัวกำลังจะแตกแล้ว อือหือสุดยอด
งูไงเบน
แม่งเอ้ย โอ้สไนท้อง สู้มันไม่ไหว
โอ๊ตเนี่ยโอ๊ตแต่ละตัวเนี่ยหน้ากากดีหมดเลยโอ๊ตดูดิ
โฟกัส มันด่าเลยอ่ะ
โอ้โหหวยแล้วครับ ชัดเลยครับเจ้าของคลิปนี้โปรครับ
เขาไปทำอะไรที่นั่น
นี่ไงโดนมีดเหลาเลยโปรมาก
โปรมี่ มันเป็นอะไรที่หยามมากนะครับผม ตอนนี้ซุนวูเบนได้ได้ทำการ
โอ้เฉียดหัวไปนิดนึง
ของขึ้นครับ เล่นเอาจริงนะครับ
โดดลงล่างมาแล้วโดดลงล่างมาแล้ว ออกจากห้องกันใหญ่เลย ปัก โดนแล้วครับโดนแล้วครับโปมีดมาแล้ว
หมดเลย
โอ้โหโดนบาเลตยิง บาเลตตัวโหดมาแล้วนี่ว่า
เอา
เจอตู้นู้น นักตู้นู้นดีกว่า
เจ็บ
แกล้งมัน <laughs> แกล้งแกล้งเตย
โอ้ย สัตว์ขนาดหมูเลยมึง
ไม่ท้าอีกเลย ไอ้แขก
เงียบเลยท้ามันไม่ตอบเลย
เมื่อยแขน ทีหลังหาที่ตั้งมาดีกว่าวะเอาขาตั้งมาเลย
อู้
โอ้ยโอ้ยวิ่งยันฐานอะโอ้ วิ่งตามไม่ทันเลย โอ้ขนาดนี้ซึมเบนได้เจอโปรแล้ว เกลียน
เป็นไรยิงจะยิงตูดโต
วิ่งยันฐาน
เห็นนั่งวิ่งเลย นั่งวิ่งอะ นั่งเห็นว่าไง นั่งเงี้ยพูดพูดสายพูด โอ้โห อืมนี่ไอตัวนี้แหละ เออ เออ โอ้โหสามตัวโป
โอ้โหมันมันโหดมากครับผม
ไปไหวแล้วไปดีกว่า หัวหัวกะโหลกอ่ะ
ตึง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 
อ่อนนะไอ้เหี้ย มันงูปะทะโปเนี่ย
โอ้โหแม่ง ยังโหดอะโดดปุ๊บไปหายเลยอะ นี่เต็บหมอบ อืมแม่งใครเก็บปืนไม่ได้อะเบนไม่ชอบ
โปโปสองตัวเลย
บอลไทยบอลโลก ไทยบอลโลก
โดน
ชี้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 เข้าไปใกล้
เอาไอ้เหี้ย
ไปใกล้เข้าไปใกล้
เอาไอ้เหี้ยอะไรแล้ววะ
จะหันจอแล้ว
เออ
เมาเมา
เออ เกียน เกียนโป ล็อกสองตัวเลย วันไทยวันโลก
ทำเหี้ย
เอา โอ้ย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 มันวิ่ง
ลุมท
โคตรจังไรวิ่งเมื่อกี้ ว้ายยังนะเมื่อกี้เห็นเราเมื่อกี้
ำอุ้ยดีดีขนาดโปรเนี่ยยังฆ่าเยอะกว่าอีก
ใช่วะแค่นี้อีกเกินไหมวะ
เออ ที อี จี ป่ะ
ไม่ใช่ นั่นน่ะ
จบครับ